วันนี้นะคะแม่หวานก็มีเมนูสุดง่ายมาฝากค่ะ วัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาหั่นหมูแล้วเราก็สับเตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาซอยกระเทียมเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนนะคะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็ถึงจะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมและเหลืองดีค่ะ ใส่หมูสับลงไปผัดได้เลยค่ะ แม่หวานมีเทคนิคนะคะ เราจะใส่น้ำเปล่าหรือว่าจะเป็นน้ำซุปก็ได้นะคะ เพื่อให้หมูนะคะนุ่มขึ้นค่ะ เมื่อเนื้อหมูเราสุกดีแล้วนะคะ ก็มาเริ่มปรุงรสกันเลยค่ะ แม่หวานใส่ซอสมะเขือเทศ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างนะคะ ให้เข้ากันดีค่ะ แม่หวานจะมีเทคนิคนะคะ คือผัดเนื้อหมูนะคะ ให้เข้าเนื้อน้ำซอสนะคะ สักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เราก็เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะก็ใส่ผักชีโรยหน้าลงไปค่ะ และที่สำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือมะนาวค่ะ แม่หวานก็จะบีบมะนาวเพิ่มสักหน่อยนึงนะคะ จะอร่อยมากๆเลยละค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าง่ายมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามแม่หวานไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ